บ่าวยอดเชื่อว่าทุกคนเห็นคลิปนี้ไปกับบ่าวยอด แล้วทุกคนต้องซึ้งน้ำตาไหลแน่นอน เมื่อรู้ว่าคนญี่ปุ่นรักคนไทย ไม่สนใจคนเขมรแบบ 100% แน่นอนท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวยอดจะพาทุกคนไปดูคลิปกันครับ โอ้โห นะครับ นั่นก็เป็นบทเพลงนะครับ ที่คนไทยได้ฟังนะครับ ก็ชื่นใจ ซึ่งนี่ก็ไม่ใช่คนไทยนะครับ เป็นคนสัญชาติญี่ปุ่นเนาะ ซึ่งลุงคนนี้ก็ได้เข้ามานะครับ ในการแสดงมวยคาดเชือกนะ ที่ไทยไปโชว์ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เขาก็มอบเสื้อคาดมวยนะครับ ที่เป็นลายธงชาติไทยนะครับ ที่เขามัดไว้ที่หัวเขาเนาะ ลุงคนนี้ครับก็ชื่นชอบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็รักคนไทยอยู่แล้ว ก็ตอบแทนน้ำใจคนไทยด้วยการที่เป่าบทเพลงนะครับ ทำนองดนตรีออกมาเป็นเสียงเพลงชาติไทยนะครับ บ่าวยอดได้ฟังแล้วคือก็ภูมิใจนะครับ แทนคนไทยที่บทเพลงนี้นะครับ คนทั่วโลกนะครับ เขารู้จัก โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนะครับ เขาก็แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนนะ ว่าเขาอยู่เคียงข้างประเทศไทย ซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับ เกิดขึ้นก็อยู่ที่โอซาก้านะครับพี่น้อง อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็แน่นอนว่าในการที่มีคนต่างชาตินะครับ มีคนต่างประเทศเนี่ยที่สามารถร้องบทเพลงประเทศนั้นๆ ได้ ก็แสดงว่าเขารักนะครับ เขารักคนไทยสุดหัวใจ คือแน่นอนว่าคนญี่ปุ่นกับคนไทยเนี่ยมีความใกล้ชิดนะครับ มีความผูกพันกันมาตั้งแต่สมัยสงครามเลยท่านผู้ชมนะ เขมรเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงล่ะครับ ไม่ใช่แค่คนไทยนะครับที่รักนะ แล้วก็ศรัทธาในบทเพลงแล้วก็ธงชาติเนี่ย คือคนญี่ปุ่นนะครับ เขาก็รักนะครับ คนไทยไม่แพ้กัน เขมรนะครับ อย่าเคลมนะครับ ซึ่งว่าเป็นมวยคาดเชือกเอย หรือว่า สิ่งต่างๆที่เป็นของไทยนะครับ ถ้าคุณจะไปโชว์ที่อื่นไม่ว่านะ ไปโชว์ญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ย สองประเทศนี่ครับมีความรักแล้วก็สนิทกับประเทศไทยเนี่ยมากๆนะครับ แล้วเขาก็รู้จักวัฒนธรรมไทยดี เขมรนะครับ เอาไปเนี่ยแน่นอนว่าเขารู้จักในนามของคนไทย ถ้าไม่มีธงชาติเขมรเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเป็นของเขมร เพราะว่าอย่างเช่นหนังที่ดังๆระดับโลกเลยครับ นั่นก็คือไอ้หนังที่พี่หม่ำนะครับเนาะ หนังที่มีพระนะครับ มีมวยคาดเชือก นั่นก็คือจาพนมนะครับ เป็นคนแสดง นักแสดงนำนะ ก็เป็นองค์บากเนาะ บ่าวยอดขอโทษเข้าไปนะครับ คิดนานไปหน่อยนะครับ หนังองค์บากที่เป็นดังๆเลยครับ ซึ่งบ่าวยอดเองก็ตอนนั้นก็ดูนะครับเนาะ ตอนออกใหม่ๆก็ถือว่าสนุกนะครับ นี่ก็คือเรื่องนี้แหละที่ทำให้คนทั่วโลกจับตามองเนาะ วัฒนธรรมไทยสิ่งต่างๆ โดยเฉพาะมวยนะครับ มวยไทยนี่แหละคือทำให้โด่งดังนะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ คนเขมรเองก็อยากเลียนตามนะครับ อยากโชว์ว่าเนี่ยก็คือของเขมรนะครับ ไทยไปขโมยมาอีกทีหนึ่ง ซึ่งบ่าวยอดไม่รู้นะว่าใครเป็นขโมยนะครับ คนที่ทำให้โด่งดัง คนที่ทำให้โดดเด่นนะ แล้วคุณกลับมาเคลมเนี่ย คุณบอกว่าคนไทยเนี่ยเคลมของพวกคุณนะครับ แต่บ่าวยอดยังไม่รู้เลยนะครับว่าไทยไปเคลมตอนไหน มีแต่พวกคุณนะครับนะ มีแต่พวกคุณที่เคลมนะครับ อยากได้นะครับของคนไทย ก็คือเคลมมั่วซั่วไปหมดนะ เพราะฉะนั้นการที่มาแอบอ้างเอาของคนอื่นไปแล้วเนี่ย มาบอกว่าคนอื่นเคลมเนี่ย มันไม่ค่อยที่จะสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ยเขาสร้าง เขาพัฒนามา ไม่ว่าจะเป็นมวยไทยนะครับ ชุดไทย สิ่งต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมไทยนะ พวกคุณก็เคลมไปหมดนะครับ คือคนญี่ปุ่นเนี่ยเขารักนะครับ เขารักประเทศไทยนะ เขาเอ็นดูคนไทยนะครับ พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับประเทศไทยเต็มที่ โดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรม ซึ่งเขาก็รู้กันดีนะครับว่าเขาชื่นชอบนะครับวัฒนธรรมไทยนะ คนญี่ปุ่นเองเนี่ยถึงขั้นว่าร้องเพลงชาติไทยได้นะครับ ทำไมล่ะ บ่าวยอดเองเนี่ย บ่าวยอดยังพูดเลยนะว่าร้องเนี่ยไม่ค่อยถูกนะครับนะ แต่ถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ บางคำก็อาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ อาจจะร้องไม่เป๊ะนะ แต่ก็คือรู้เลยนะครับว่าตรงนี้แบบนี้คือเพลงชาติไทยเนาะ ถ้าหากว่าร้องหลายๆคน บ่าวยอดก็อาจจะร้องได้อยู่นะครับเนาะ ก็ยอมรับความจริง ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ล้วนแต่เป็นการบ่งบอกว่าคนญี่ปุ่นนะครับ เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างประเทศไทยนะ เขาพร้อมที่จะเมินเขมรนะ เขาไม่ชอบแล้วนะครับ เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่บอกได้เลยว่าเป็นประเทศที่มีน้ำใจนะครับ ช่วยเหลือทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเข้ามาทำงานนะครับ ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับท่านผู้ชมที่ ตอบสนองนะครับ ให้เราอย่างชัดเจนเลยครับว่านี่แหละ การที่เรามาอยู่นะครับในประเทศไทยเนี่ยก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมหลายๆ อย่างอยู่ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เคยมานะครับก็เปลี่ยนแนวคิดซะนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ดีอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ประเทศไทยนะครับเป็นประเทศที่ พัฒนาแบบไม่มีจุดสิ้นสุดนะครับ พัฒนาไปเรื่อยๆ และ สิ่งที่ประเทศไทยทำล้วนแต่เป็นคุณงามความดีนะครับ ล้วนแต่เป็นการให้เกียรตินะครับคนอื่นนะครับ แต่เขมรนะไม่สนใจ บอกว่าประเทศไทยเนี่ยรังแก ประเทศไทยนี่ใส่ร้าย แต่ที่จริงแล้วประเทศไทยมีหลักฐานอย่างชัดเจนทุกสิ่งทุกอย่าง คือ คนญี่ปุ่นเขาก็ยังรู้นะครับ คนเกาหลีเขาก็รู้นะ ไม่ใช่ไม่รู้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนญี่ปุ่นเขาก็แสดงออกชัดเจนนะครับว่าเขาอยู่เคียงข้างประเทศไทย เขารักประเทศไทย แน่นอนว่าคลิปนี้ออกไปก็คือเป็นไวรัลเลยนะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือคนไทยเนี่ยเข้าไปขอบคุณคนญี่ปุ่นนะครับที่ รักนะครับ แล้วก็เมตตาคนไทยนะ ให้เกียรติคนไทยนะครับ ไม่เหมือนคนเขมรที่ อยากได้เอารัดเอาเปรียบคนไทยนะครับท่านผู้ชม ทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยอดเองก็ขอขอบคุณนะครับ FC ทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับและรับชมบ่าวยอด บ่าวยอดเองก็อาจจะพูดไม่เก่งนะครับ แต่ก็พยายามเต็มที่นะครับ เพื่อปกป้องนะครับ เพื่อ พูดคุยนะครับ เป็นแนวทางว่าบ่าวยอดเนี่ยพร้อมที่จะปกป้องประเทศไทย ยืนเคียงข้างประเทศไทยนะครับ สำหรับวันนี้บ่าวยอดสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ